สวัสดีครับทุกคนอยู่กับผมถนนไทยแลนด์กับแอดมินบ้านเฮาเวลา สิบเอ็ดโมงของวันที่ สิบเอ็ด เดือนเมษาผมจะมารายงานการจราจรให้ทุกคนได้รับชมรับทราบนะว่าบรรยากาศการจราจรในวันที่ สิบเอ็ดอ่ะเป็นจังไดแน่ผมถ่ายคลิปถ่ายบรรยากาศอยู่เนี่ยครับก็คือ อำเภอโนนดินแดงทางหลวงหมายเลขสามสี่แปดไปเบิ้งน้ำกันมุมสูงทุกคนตามสไตล์เพจถนนไทยแลนด์นั่นนะเออขึ้นไปทุกคน เบิ้งบรรยากาศนี่คือมออนุสาวรีย์นี่ เป็นจังไดล่ะทุกคนเออบรรยากาศในมื้อนี้ปริมาณรถหลายหน่อยแบบไหนนั่นไหมด้านขวามือนะแนะนำก่อนก็คือศาลเจ้าพ่อหนองหงส์ด้านซ้ายมือก็คืออนุสาวรีย์เราสู้ก็คือโลโก้ที่เห็นอยู่ในเพจถนนไทยแลนด์นั่นแหละครับผมเดี๋ยวขับโดรนบินโดรนมุ่งหน้าไปทางก้อนขึ้นเนินเบิ่งว่าปริมาณรถเป็นจังไดแน่เออ นะขอให้ทุกคนทุกท่านเดินทางถึงบ้านนะครับถึงที่หมายอย่างปลอดภัยอย่าประมาทเด้อทุกคนเออแล้วก็อย่าเฝ้าเมาอย่าเฝ้าเมาค่อยไปเมาอยู่บ้าน มื้อนี้ผมจะติดตามการจราจรให้เบิ่ง เป็นช่วงเวลาไปเรื่อยๆที่แน่ๆมื้อนี้ผมจะมุ่งหน้าไป เขาปักนะครับไปเบิ่งว่าปักธงชัยหรือเขาปักบรรยากาศเป็นจังไดนะเออปริมาณรถกับบ่บ่ถือว่าหลายนะทุกคนบ่ถือว่าหลายเห็นบ่มาเรื่อยๆมาเรื่อยๆเห็นบ่ตอนแรกเห็นขึ้นเขาขึ้นเนินตรงนี้มาคิดว่ารถจะหลายนะหลังจากขึ้นเขาช่องตะโกมาทุกคนการจราจรปริมาณรถนี่ครับอย่างที่เห็นในคลิปวิดีโอเลยเออว่ามันหลายหรือมันน้อยแผนมามุมนี้จังน้อยโอ้นี่เป็นเขื่อนนะครับเขื่อนน้อยบ่เป็นเขื่อนใหญ่เด้ โอ้มีหาดพร้อมทุกคนเอาได้ๆแผนมาเห็นพามาเบิ่งหาดโนนดินแดงกำลังสร้างหาดทุกคนโนนดินแดงกำลังสร้างหาดเห็นบ่หาด นี่มาเล่นมาเที่ยวสงกรานต์ได้อะไปเบิ่งมุมถนนฝั่งนี้ต่อทุกคน เออนี่แหละครับบรรยากาศอยู่อำเภอโนนดินแดงจังหวัดบุรีรัมย์ทุกคน ขับขี่รถกะระมัดระวังนะฮะเดี๋ยวผมจะรายงานการจราจรให้เบิ่งเรื่อยๆส่วนถนนโนนดินแดงก็จะเป็นถนนสี่เลนเด้อแต่ว่าระหว่างเขาช่องตะโกขึ้นมาบริเวณเนี่ยยังเป็นสองเลนอยู่บ่ทันเป็นสี่เลน ถ่ายคลิปบรรยากาศให้เบิ่งทุกคนนั่นนะอำเภอโนนดินแดงมุ่งหน้าไปได้ได้แน่ถนนสายนี้ในกล้องทุกคนทางหลวงหมายเลขสามสี่แปดที่ถ่ายคลิปอยู่ มุ่งหน้าไปอำเภอละหานทรายบ้านกวดประโคนชัยหรือสุรินทร์ศรีสะเกษอุบลราชธานีหรือว่าไปอำเภอประคำนางรองชำนิลำปลายมาศอุดรขอนแก่นแน่ถนนสายนี่ บรรยากาศเป็นยังไงทุกคนเอออำเภอโนนดินแดงสวยงามสวยงามสวยงาม เห็นปะ ปริมาณรถ บ่หลายครับบ่หลายน้อยเดียวน้อยเดียวน้อยเดียวเออนั่นแหละอะผมคิดว่าในช่วงภาคบ่ายหรือยามแลงนี่น่าจะหลายอยู่ปริมาณรถทุกคนหรือว่ามื้ออื่นนี่แหละแต่ว่าบ่แน่เด้บ่แน่เด้ แต่กดติดตามไว้ทุกคนผมจะ ต่อจากคลิปนี้จะไปอัปเดตอยู่เขาช่องตะโกเสร็จก็จะแล้วจะไป กบินบุรีหรือไปทับลานทางหลวงหมายเลขสามศูนย์สี่เออเอาเอาคลิปนี้ประมาณนี้ขอให้ทุกคนทุกท่านเดินทาง โดยด้วยความปลอดภัยเอออ่ะสวัสดีครับ